หมากคว้าดารานำชายยอดเยี่ยมโทรทัศน์ทองคำพร้อมเอ่ยถึงคิมเบอร์รี่แบบนี้ ขอแสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์ที่ล่าสุดฝีมือการแสดงจากละครเรื่องเกมล่าทรชนออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สาม เอช ดี ก็สามารถทำให้หนุ่มหมากคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากงานประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปีนี้มีกำหนดจัดงานวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาที่ห้องแกลเลอรี่หอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม งานนี้ระหว่างที่หนุ่มหมากขึ้นไปรับรางวัลและบางช่วงบางตอนได้มีการกล่าวถึงนางเอกหวานใจอย่างคิมเบอร์รี่ว่าตื่นเต้นมากและขอบคุณมากสำหรับรางวัลนี้ รางวัลนี้ผมคงไม่ได้มาถ้าไม่มีทีมงานที่มีเป้าหมายที่เหมือนกัน คืออยากทำละครออกมาให้ดีและตั้งใจ ขอบคุณทีมงานและนักแสดงร่วมทุกคน ขอบคุณว่าที่ภรรยาผมด้วยที่ช่วยต่อบทให้ทุกวัน บอกเลยว่างานนี้แฟนคลับพากันยิ้มแก้มปริแทนนางเอกสาวเลยทีเดียว จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ